คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป
ครับกับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับผม ครับวันนี้แอดก็นำแนวทางหวยฮานอยมาแบ่งปันอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็นฮานอยของอาจารย์อ.น๊อตตี้นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินก็ได้อัดคลิปไว้แล้วแหละ แต่คลิปมันหายนะครับผม ก็ยังดีที่มีกระดาษที่เขียนจดไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อ อัดกันใหม่ก็ได้ครับ ก็มีวิ่งนะครับ วิ่ง เก้า เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าเก้า แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ รูดนะครับให้รูดมาที่รูด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เด่น หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง กัน หนึ่ง สาม นะครับ เม็ดเดียวชุด สาม ตัวให้มาที่ สี่ แปด สอง เน้น แปด สี่ สี่ แปด แล้วก็ แปด สอง นะครับผม ครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ นอยปกตินอยพิเศษนอย วี ไอ พี ของอาจารย์อ.น๊อตตี้นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ให้แนวทางกันมาที่ วิ่ง วิ่ง เก้า รูด หนึ่ง เม็ดเดียว ชุด สาม ตัว สี่ แปด สอง แปด สอง นะครับ สี่ แปด แอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนรับแนวทางข่าวสารอัปเดตก่อนเพื่อนนะครับ ก่อนใครเลย แอดมินอัปเดตหวยลาวนะครับ หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทย ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีโชคครับ รับโชคกันทุกคนเลย แอดมินก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป